ที่เป็นปัญหาใหญ่ฮะ นโยบายหาเสียงแก้หรือเลิกมหนึ่งหนึ่งสองขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วตอนนี้ ให้พิธาและก้าวไกลส่งคำชี้แจงภายในสิบห้าวันคงจำได้เคยเสนอแก้มหนึ่งหนึ่งสองแล้วประธานในยุคที่แล้วบอกว่ามันขัดรัฐธรรมนูญอิงกับคำวินิจฉัยสองคำวินิจฉัย คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะฮะ นั่นรวมถึงคำวินิจฉัยยุบพรรคไทยรักษาชาติด้วย แล้วก็คำวินิจฉัยยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้าปีห้าห้า ที่ระบุว่า มาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นมีความสำคัญอย่างไรกับระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แต่พรรคก้าวไกล แทนที่จะเอาไปปรับแก้ไม่ให้ขัดรัฐธรรมนูญเอาอันนั้นไปหาเสียงเลย แก้หรือเลิกติดสติ๊กเกอร์เลิกก่อนนะ แล้วขอแก้ ถ้าแก้ไม่สำเร็จแล้วเราเลิกคงจำได้ แล้วกรณีนี้ถูกร้อง ตอนนี้อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ ว่านโยบายนี้มันขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่า แต่พอไปอภิปรายในสภาช่วงที่จะ